โอ้กัดอยู่ไหน
อะไรนะ
กัดอยู่ริมๆครับไม่ไม่รู้เห็น เห็นช็อตกัดหรือเปล่า ตีหลุดมุมกล้องนะครับ เป็นปลาช่อนนะครับปลาช่อนท้องนานะครับ น้ำเพิ่งขึ้นนะครับ ว้าย ไกลๆทำไมมันตัวใหญ่ใหญ่
เออผมว่ามันตัวใหญ่นะ
เออ
กัดกัง
พอมาใกล้ๆมันเหลือตัวเท่านี้เองครับ
เก็บไว้นะเก็บไว้อย่าปล่อยมันนะ
อ่านะครับเป็นปลาช่อนนะครับใช้เตะจิ๋วนะครับ ก็ปลาช่อนป๊อกนะครับตัวนี้เก็บทำอาหารนะครับ ครับ
ปล่อยไปไม่บอก
เป็นเตะจิ๋วนะครับก็ใช้ได้กับสภาพหมายที่เอ่อค่อนข้างมีสวะ เล็กน้อยนะครับ ใช้ได้ผลดีครับผม โอเคครับเตะจิ๋วครับผม สุดยอดครับ เอาวะ